สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความว่า คนของฝั่งจำเลยพลถอนตัวออกจากบ้านกกอกอีก2ราย2รายที่ว่าเป็นยูทูบเบอร์1ราย คือต้นฮักกกอก ที่บอกไว้หลายวันแล้วว่าจะอำลากกอกวันนี้ขนของกลับกรุงเทพจริงส่วนอีกรายก็คือร้านกาแฟกกอกเจ้าของร้านบอกว่าทุกวันนี้เงินหายากยิ่งกว่าอะไร ร้านเราถ้ามีนักท่องเที่ยวมาบ้าง ก็ยังพอได้ขาย มี FC สนับสนุนเหมาน้ำเหมาอาหาร แต่พอเงินมันหายากรายได้มันก็น้อยลง เราก็ต้องดิ้นรนไปอยู่ในเมือง เราไม่ได้หนี เราย้ายเพื่อการเติบโต ถ้าอยู่แล้วทำมาหากินไม่ได้ เราก็ต้องดิ้นรนเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวเรา ประกาศเซ้งร้านนะคะใครสนใจใครต้องการเช่า เราเตรียมเซ้งร้านเรียบร้อยใครสนใจอยากมาอยู่ที่กกอก เราลงทุนไปเยอะมีแต่หนี้ หนี้ท่วมหัว ส่วนต้นฮักบอกว่าถ้ามีโอกาสจะกลับมากกอกขอไปช่วยนะขายของและจะกลับไปเยี่ยมแม่ด้วย คุณสองคนคิดถูกแล้วครับอยู่ไปก็ไม่มีอนาคต การมาอาศัยค้าขายอาศัยทำรายได้โดยอิงกับกระแสความนิยมในตัวจำเลยมันไม่ยั่งยืนทุกวันนี้มันมีแต่จะดิ่งลงดิ่งลง อย่าลืมเขาเป็นจำเลยคดีฆาตกรรมเด็กนะครับ ยิ่งนานวันความจริงยิ่งถูกเปิดออกมา ใครอยากจะสนับสนุนจำเลยคดีฆ่าเด็กครับ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า FC สงสารบ้างโอนเงินเพิ่มเติมหน่อยนะครับ รอบนี้จริงใช่ไหมคะไปแล้วไปรับนะ ความจริงเริ่มเปิดเผยคนดีๆเขาทำมาค้าขายก็คงอยู่ยากเพราะจำเลยมีบริษัทขายสินค้าตัวเอง FC ก็ตาสว่างเจ้าของที่ดินบอกจะสร้างตลาดให้คนเช่า คงต้องพับโครงการเก็บไว้ จะไม่มีคนโง่ๆมาเยี่ยมจำเลยที่มีนิสัยแย่ๆ ปากดีชอบเนรคุณคนที่เคยช่วยเหลือ ยามยาก แล้วโกหกหลอกลวงเอาดีใส่ตัวทำให้คนสงสารเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแสดงละครเก่งทั้งผัวและเมียไม่มีความจริงใจกับใคร นอกจากเงินและผลประโยชน์ต่างตอบแทนใครหมดผลประโยชน์พ่อจำเลยเขาก็เขี่ยทิ้งไม่ใยดี คนที่เห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ท้ายที่สุดนั้นก็จะมีแต่ล่มจมไม่เจริญหรอก วันล่มสลายใกล้เข้ามาแล้ว ก่อนหน้านี้กำไรได้ไปเท่าไหร่ คนบาปชีวิตต้องตกอับอีกนานไป สนับสนุนคนแบบนั้น เดี๋ยวก็จะเหลือแค่สองผัวเมียจำเลย มันต้องแยกกันอยู่คนละที่คนละแดน เรามาต่อกันที่ทางด้านของป้าบุหลันกันต่อนะคะ โดยป้าบุหลันนั้นได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนโดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า อีฉันไม่ได้คิดจะคืนดีกับมันสองผัวเมีย นี่บุญคุณแจ่วบอง อีฉันแยกออกจากการดำรงความถูกต้อง ใช้ให้พวกมันชาตินี้ไม่ได้ บอกมันด้วยไม่ต้องกลัวขาดทุนชาติหน้านางยานจะใช้ให้มัน เพราะอีฉันไม่เคยคิดร้าย กับไอ้อีจำเลยนั่นเอง อีฉันแค่ไม่พอใจ ในสิ่งที่เขาทำกับทนาย แต่ในทางคดีอีฉันยังมีความเห็นเช่นเดิม คือไม่อยากให้เห็นแพะ ต้องไปรับบาป มันไม่ใช่ เรื่องที่จะง่ายที่จะวางตัววางใจ ในเรื่องนี้ ในทางปฏิบัติอีฉันรังเกียจคนจองเวรถ้วยตะไล แบบชิกไห แต่ในทางทฤษฎีที่อีฉันต้องยึดมั่นถือมั่นเพราะความเป็นนักวิทยาศาสตร์ อีฉันต้องยอมรับว่าเขาเป็นแพะในใจ ในสายตาของอีฉัน ดังนั้นทุกบทความที่เขียนมันไม่ใช่ความเมตตาต่อคนจองเวรถ้วยตะไล แบบสองคนเชี่ยนี้ แต่มันเป็นความจริงใจ ต่อทฤษฎีที่อีฉันต้องน้อมรับและถอนสายบัวให้ ถ้าถามว่า คนแบบนี้อีฉันจะทำยังไงกับมัน อีฉันจะถุยน้ำลายใส่ทั้งคู่ จะยกส้นตีนให้ แล้วบอกให้มันไปลงนรก แต่อีฉันจะไม่ลงโทษมันสองตัว ในสิ่งที่มันไม่ได้กระทำ ไม่รู้ว่ามีใครเข้าใจอีฉันไหม เลิกคิดว่าจะไปคืนดีเพราะไม่เคยโกรธพวกมันสองตัว แต่เกลียดมันเท่านั้นเอง อีฉันเกลียดพวกมันแต่ดันรักความจริง อีฉันถึงต้องอยู่ในสภาพนี้ ไอ้อีสองตัวนี้มันจะตกนรกอีฉันไม่สาไล แต่ไม่ขอลงโทษมันในสิ่งที่มันไม่ได้กระทำก็แค่นั้น มันเป็นเรื่องที่ต้องแยกแยะคำว่าเยื่อใยมันคือความรัก ไม่เคยรู้สึกแบบนั้นกับจำเลยที่หนึ่ง ไม่เคยชอบนิสัยเขา แต่ความไม่ชอบไม่ได้แปลว่าต้องเกลียด และอยากร้าย แต่ยอมรับว่ารู้สึกดีๆและสงสารจำเลยที่สอง สงสารในความเป็นเมียเป็นแม่เป็นลูกและเป็นพี่สาว รู้สึกว่าเข้าใจเขาแต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิม ส่วนความคืบหน้าของการถอนตัวของทีมทนายนั้น ป้าบัวหลันบอกว่า ด่วนจากศาลมุกดาหารจากการตรวจสอบข้อมูลในความคืบหน้าของการถอนตัวของทีมทนายพบว่ายังไม่มีความคืบหน้าใดๆจากฝ่ายจำเลยทุกอย่างยังคงเหมือนวันที่ 11 ที่สองผัวเมียแอบดอดไปแต่งทนายแต่แต่งเฉพาะจำเลยที่หนึ่งทำให้ศาลมุกยังคงไม่ออกคำสั่งให้ทนายชุดเดิมถอนตัวได้ตามคำร้อง นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าจำเลยสองผัวเมียเป็นคนที่ไม่มีสัจจะ โกหกปินปอนกะล่อนและต่อ หรือ YouTube ช่องใหญ่ที่ชอบปลอมช่องอื่น ตามที่อดีตพ่อค้าข้าวขาหมูแฉ ในวันก่อนจะเป็นสองผัวเมียคู่นี้